รอบที่แล้วผมก็ตุยแต่ว่าสายด่วนผมเชื่อว่าหลายๆคนรอสายด่วนเพราะรอบที่แล้วผมก็เข้า32แล้วก็เข้าเลขธูป วันนี้เลขม้ามืดนะครับ ที่ ผมจะให้นะครับเป็นความชอบส่วนตัว ใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านแต่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าชอบ0แล้ว0ที่ผมชอบ03 05เม็ดเดียวแข็งๆเลยที่ผมชอบ70ส่วน8ครับถ้าสำหรับสาย8สาย8ที่ผมมีให้ก็จะมี83 85แล้วก็86ก็คือไม่ได้ไม่มีนอกเหนือจากนี้นี่คือสาย8จะมี85 86 83ทำแต่ถามว่า8ชอบตัวไหนมากที่สุด8ผมชอบ83ครับ ชอบ83ถ้า905ซื้อไม่ได้ก็ซื้อ903แต่วันนี้เลขม้ามืดเลขที่ เลข ล่างเนี่ยผมกำลังจะพูดครับคือเลขม้ามืดนะผมคิดว่าเลขม้ามืดนะน่าจะมาข้างมา น่าจะมาข้างล่างหรือ มีเป็นความเป็นไปได้หมดเลขมาไม่เลขตัวเนี้ยมีความเป็นไปได้หมดที่จะมาบนมาล่างเพราะว่า แล้วม้ามืดมื้อนี้7ถ้า7 7นะครับถ้าวันนี้ถามว่า7ตัวไหนมา สายด่วนนี่ผมเฮ็ด71ไปแล้วแต่ว่า ผมว่า1บ่หมาผมมันนี่แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วก็เฮ็ดไปเนาะเฮ็ดไปแล้วก็เฮ็ดไป แต่ว่า ถ้ามื้อนี้7มาครับ7ที่มาได้นะจะมี70 71 72ผมขอข้ามนะ73นี่ น่าสิมีโอกาสมาได้น้อย74 74นี่ออกลาวไปแล้วขอผ่าน แล้วก็มี57แล้วก็มี67แล้วก็ตัวสุดท้าย ออกบ่อยที่สุดเลยสำหรับ วันอังคารแล้วก็เดือนเมษายนแต่ว่ามันเป็นเลขอั้นไปแล้ว นั่นก็คือ97แล้วลืมว่าแล้วว่าผมฝันว่าลอตเตอรี่ออก5258อันนี้ก็พิจารณาเองนะครับ พิจารณาเองเด้อ <coughs> ที่ฝันเห็นเลขนะฝันว่าลอตเตอรี่ออก258นอกนั้นฝันว่าเห็นเลขฝันแต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่าไส้ทองแต่ว่าก็ตีฝันว่าเป็นแต่ว่า ขอให้มีโชคแล้วกัน พิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าวันนี้รวยดีกว่าพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมามืดคือเลข7 7ครับมื้อนี้7อีหยังบ่ฮู้แต่ว่า7 7ที่ให้ไปสิมี70 71 57 67แล้วก็97แล้วมาเบิ่งว่าผมสิหลุบ7ตัวใด อันนี้ แล้วแต่ไผสิมักตัวใดแต่ว่าผมว่า ผมเบิ่งแล้วนะผมว่านี่นะ มันแรงครับ7นี้เลข7นี้มันแรงมันแฮงครับ เอาแค่ไว้ <coughs> แล้วผมก็อยากให้มันออกชุดนี้เพราะว่า แล้วเลขกับผมอ่ะบางคนว่าให้เยอะผมไม่ได้ให้เยอะนะครับผมไม่ได้แบบว่าให้หวาน ทูบก็คือมันก็คือ มันไม่ได้รวมกับในชุดนะทูบมันก็คือทูบนะครับ ทูบมันก็คือทูบแต่งวดนี้ทุกรอบผมจะบอกมันรอบที่แล้วผมฟันหนึ่งหนึ่งมันไม่มาเพราะว่าลูกบอลมันแตกวันนี้ก็ อย่าให้ลูกบอลมันแตกนะครับแต่ว่าวันรอบนี้นี่ ผมลงให้ตั้งแต่วันที่17กลางคืน ผมก็ยังอยากให้มันออกชุดนี้ เลขกำลังวันนะครับจะมี035เลขประจำวันอังคารจะมี3704เด่น8กับ0ครับผมก็ยังยืนยันว่าผมฟันไปที่0แล้วก็เลิก เนี่ยตัวนี้ลืมกันหรือยังครับ037 70 05 85แล้วก็86 85แล้วก็86ส่วนรอบเนี้ย <coughs> ถามว่าผมชอบตัวไหนผมชอบ0แล้วถามว่าผมชอบ0อะไรมากสุด ผมชอบ0นะที่ผมชอบนะมี03 05 70ถามว่าตัวไหนที่ผมชอบมากสุดผมชอบ70ครับ นี่ครับชุดนี้เลยตำไทย เลขมักผมชอบ83ครับแล้วก็05เลขรองก็จะมีตามนี้เลยนะมี85 86 03แล้วก็70เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วผมชอบ0ผมชอบ70มาก นะครับแล้วก็ระวังเลข53ส่วนอันนี้ มันเข้าทุกรอบนะเผื่อใครชอบก็คือ0358ก็พิจารณาดูนะครับ นี่ ก็เลขชุดเดียวกับตรงนี้แต่ผมเอามาใส่เป็นชุดใหม่ ถ้าคนไม่ได้สังเกตก็จะว่าผมให้หวานให้เยอะผมไม่ได้ให้หลายผมให้ตัวเก่าผมไม่ได้ให้ตัวใหม่905แล้วก็903ซึ่ง905น่ะมันอยู่ในนี้อยู่แล้วครับมันดังมากใช่ไหม ถ้ามันดังมากแม่ซื้อ903ไปวันนี้ ถ้ามันดังมากซื้อ903ไป แล้วก็น่าจะหมดแล้วแล้วก็ อันนี้สำหรับคนมักศูนย์ก็คือเป็นแนวทางให้สำหรับคนชอบศูนย์เพราะว่าคนเราชอบเหมือนกัน ผมก็เลยคัดมาให้แต่ผมยังไม่เปลี่ยนนะว่าผมชอบศูนย์แต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าม้ามืด วันนี้มันเด่นตัวไหนนะครับ นะทองขึ้นอีกแล้วโอ้ยทองขึ้นจังเลยวันอะไรเนี่ยเดือนนี้เนี่ย ใครมีทองนี่รวยเลยนะนี่เลขวันอังคารนะ03มีอยู่ในชุดครับ05มี07มีแล้วก็80เป็นคู่เด่นแต่90 40ไม่มีครับ ส่วนอันนี้เป็นเลขธูปวัดเขาช่องลม ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเลขศูนย์ไม่ได้อะไรเลยแล้วแต่ความชอบใครความชอบมัน ผมไม่ขอพูดแล้วนะผมขอผ่าน71นะถ้าบ่มักก็ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่า71นะ ผมเอามา เผื่อว่ามันดังหลบก็ซื้อ71นะครับ แคปไปครับ นี่ละผมมักซ้ำนี่ละ อันนี้เป็นสายด่วนไผขัดใจก็ผ่านนะครับผมให้ซ้ำนี่ละนะครับ907 037มาจะใส่037มันมาจากเลขชุดแรกครับ ตอนแรกผมว่าซีบ่ไห่แล้วหลายคนถามหาผมว่าซีบ่ไห่แล้วผมขี้ข้าน <laughs> นี่037มันมาจากตรงนี้ บางคนว่ามันอยู่ใส่แต่ว่า907นี่ ก็อย่างที่ผมบอกผมมัก70ครับรอบนี้ผมก็เลยเอามาจับใส่2ตัว ส่วน258นั้นเป็นเลขที่ผมฝัน เห็นลอตเตอรี่ออก258ส่วน70 74 57นี่70 71แล้วก็57ผมมักแค่นี้ครับแต่ว่าอันนี้ผม5ตัว ตัดเดี๋ยวผมสิตัดเด้อ ว่าตัดดอก มักไผ่มักมันแต่ว่าผมคัดไม่ซ้ำนั่น ก็สุดท้ายแล้วขอให้หมานขอให้โชคดี ผิดถูกขออภัยและสุดท้ายอย่าโจมตีผม ผมก็บ่ฮู้ว่าโตใดแล้วผมสิบอกเด้อก่อนสิผมสิไป ผมบ่ตอนแรกผมสิบ่ไห้แล้วเมื่อวานผมก็บอกแล้วผมบ่อยากไห้สายด่วนผมบ่อยากไห้ม้ามืดผมสิเก็บไว้ซื้อคนเดียวก็ได้แต่ว่าผมมันไม่บ่ฮู้ผมมักเจ็ดผมมักเจ็ดแห่งแล้วผมก็ถ้าเจ็ดอยากให้ออกผมจะออก0770นี่ล่ะ อย่าออก0770แต่ว่าผมว่าเปลี่ยนแปลงเด้ผมมักศูนย์แล้วผมก็บอกแล้วศูนย์ที่ผมมัก03 05แล้วก็70ชุดนี้ผมยังมั่นใจว่าชุดนี้ แต่แม่บอกว่าขอมามืดอ่ะผมก็จัดให้แล้วไม่ต้องมาโจมตีผมว่าให้ผมให้เยอะให้หวานนะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า ทุกแนวทางอ่ะผมเน้นชุดนี้